พามาแกงหน่อไม้ส้มเด้อจ้ามื้อนี้ อันนี้มาหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองเนาะค่ะ จะมีผักอีตู่ที่เราเตรียมไว้นะคะ สิแกงใส่ปีกไก่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีขาไก่เนาะจ้า กำลังต้มเพิ่นไว้เนาะค่ะ สักพักก็จะเอาหน่อไม้ส้มลงไปเนาะค่ะ มีผู้ใดมักกินคือกันบ่น้อ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ถ้าเอาหน่อไม้ส้มลงไปแล้วเด้อจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ปีกไก่แล้วก็ขาไก่เนาะค่ะ ต้มไปอีกสักพักเนาะจ้า หอมหอมค่ะ หอมกลิ่นหน่อไม้ส้มจ้า ผักอีตู่ไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมนำเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆ ใส่ปีกไก่ใส่ขาไก่พร้อมเนาะค่ะ ปีกไก่แบบนี้นะคะ กลิ่นหอมหอมนะคะ ใส่ผักอีตู่หลายๆ ค่ะ แซ่บๆ จ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เฮาก็เสร็จแล้วนะคะ เอาผักลงเลยจ้า ผักอีตู่เนาะค่ะ ใส่ผักอีตู่แล้วก็สิใส่ต้นหอมพร้อมนะคะ ใส่ต้นหอมด้วย กลิ่นหอมหอมค่ะ ใส่ต้นหอมนำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ เนาะค่ะ แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ จ้ำแจ่วพร้อมเนาะค่ะ แซ่บๆ เลยจ้า ใครอยากกินนำกันมาเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เฮาเนาะค่ะ